สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมปังกันค่ะ ขนมปังของเราวันนี้เป็นขนมปังแพกลิ่นวานิลาธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรนวดมือแล้วก็มีความเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อบกินใหม่ๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็ต่อให้เรายังไม่ได้กินหมดภายในวันนี้วันต่อๆไปก็ยังนุ่มอยู่ดีนะคะ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรนวดมือด้วย เผื่อว่าใครที่เพิ่งหัดทำขนมทำอาหารต่างๆเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ไม่มีเครื่องนวดแป้ง ไม่มีเครื่องตีแป้ง สูตรนี้ใช้มือล้วนๆเลยนะคะ จะได้ทำตามกันได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีแป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งขนมปังใช้ทั้งหมด 250 กรัมนะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ อันนี้ใช้ทั้งหมด 80 กรัม เนยใช้เป็นเนยสดรสเค็มหรือว่ารสจืดก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นรสเค็มนะคะ ใช้ทั้งหมด 50 กรัม ถ้าใครใช้เนยจืดให้เติมเกลือลงไปด้วยนะคะ ประมาณเศษ1ส่วน4ช้อนชานะคะ มีไข่ไก่ใช้เป็นเบอร์ 1 หรือว่าเบอร์ 2 ก็ได้นะคะ 1 ฟอง นมข้นจืดค่ะ 50 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 40 กรัมค่ะ มีผงวานิลานะคะ 4 กรัม แล้วก็ยีสต์ค่ะ 4 กรัม ไอตัว 4 กรัมเนี่ยก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผสมส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะเทแป้งลงไปบนเขียงหรือว่าบนภาชนะบนพื้นผิวที่เราจะนวดนะคะ จะเป็นเขียงก็ได้ เป็นโต๊ะหินอ่อน โต๊ะสแตนเลส แต่ว่าทุกพื้นผิวจะต้องสะอาดนะ อย่างเขียงของเราวันนี้เราก็ไม่ได้ใช้รวมกันกับของขาวนะคะ อันนี้เป็นเขียงสำหรับขนมหวาน แล้วก็เทแป้งขนมปังลงไปตามด้วยยีสต์นะคะ อันนี้เป็นผงวานิลานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนผสมให้ส่วนผสมของแบบของแห้งพวกนี้เนี่ยเขาพอเข้ากันนะ วันนี้เราไม่ใส่ถุงมือ เพราะว่าเวลาเราทำขนมปังเนี่ยเราจะต้องใช้มือในการสัมผัสดูว่าขนมของเราเนี่ยมันได้ที่หรือเปล่า แห้งไปแฉะไปหรือเปล่านะคะ เลยไม่ถนัดไม่สะดวกที่จะใส่ถุงมือนะ แต่ว่าเราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาทำขนมทำอาหารนะคะ พอเราคนผสมจนแป้งกับของแห้งต่างๆเนี่ยเขาพอเข้ากันนะ จากนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะทำหลุมตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ของเหลวเข้าไปนะ ของเหลวของเราก็จะมีไข่ไก่ค่ะ นมข้นจืด นมข้นจืดเนี่ยใครไม่มีใช้เป็นนมสดจืดธรรมดาได้นะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ หลังจากใส่ของเหลวลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ส้อมหรือว่าใช้มือก็ได้นะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราใช้ส้อมก่อนละกัน คนนะคะ คนตรงหลุมตรงกลางเนี่ย ให้พวกไข่ครีมนมเขาพอเข้ากันนะ พอเขาพอเข้ากันนะคะ เราก็ค่อยๆตะล่อมเอาแป้งเนี่ยลงมา ผสมกับของเหลวนะคะ พอถึงจุดหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มใช้มือในการนวดเลยนะ เพื่อนๆ ค่อยๆเอาแป้งผสมกันนะคะ นวดจนกว่าเขาจะเป็นก้อนเดียวกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดจนขนมปังเนี่ยเขาเก็บส่วนที่เป็นแป้ง แห้งๆ เป็นแป้งๆผงๆจนหมดแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่เนยกัน เอานวดแค่เขาพอเข้ากันพอเก็บเศษแป้งหมดนะคะ ไม่ต้องให้เนื้อเนียนอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เนยก่อนแล้วค่อยนวดต่อนะคะ พอแผ่แป้งแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเลย เนยเนี่ยเป็นเนยที่เราวางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะมีความ เหลวๆแบบนี้นะ เละๆ แต่ไม่ถึงกับเป็นเนยละลายนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนวดต่อเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยนะเพื่อนๆ เราจะนวดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเนยของเรากับแป้งขนมปังจะเข้ากันดี แล้วก็จนกว่าแป้งขนมปังเนี่ยเขาจะมีความเนียนมากๆนะ หลังจากใส่เนยแล้วมันจะดูมีความเละเทะนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็นวดไปเดี๋ยวมันก็จะเข้ากันไปเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดจนแป้งเนียนแล้วเราใช้เวลานวดประมาณ 50 นาทีบวกๆนะคะ ประมาณนี้นะเกือบๆ1ชั่วโมง ก็จะได้แป้งที่เนียนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ในตัวชามผสมกัน แล้วก็ปิดฝาปิดแรปหรือว่าปิดผ้าขาวบางคลุมเอาไว้นะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะเอาใส่ถ้วยแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาปิดพลาสติกแรปเอาไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะ ถ้าเย็นๆเนี่ยยีสต์เขาไม่ค่อยชอบนะ เขาชอบอากาศร้อนๆนะคะ หน้าร้อนเนี่ยเหมาะกับการทำขนมปังมากเลยนะ ก็ประมาณนั้นเราก็สังเกตดูไม่งั้นก็สังเกตว่าเขาฟูขึ้นเป็น2เท่าเมื่อไหร่ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ก่อนนะ
ตอนนี้นะคะเราก็พักเขาไว้จนเขาเนี่ยมีความฟูขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราพักไว้ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ประมาณชั่วโมง15นาที ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาเขามานวดไล่ลมนะคะ เนี่ย ชกๆให้เขา แฟบลงนะคะ แล้วก็เอามานวดนิดหน่อยนะ ให้เขาพอแบบคลายลมก้อนใหญ่ๆออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา ขนมปังอันนี้เนี่ยนะไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ แบ่งให้เป็นสัดส่วนเท่าๆกันนะคะ อย่างวันนี้ถาดของเราเนี่ย เป็นถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็กะว่าจะทำเป็นแพรแบบ แถวละ3ชิ้น แล้วก็3แถวก็เป็น9ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาก้อนขนมปังเนี้ยไปชั่งน้ำหนักแล้วก็เอามาหาร9แล้วก็ตัดแบ่งเป็น9ชิ้นเท่าๆกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็แบ่งเป็น9ก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปขนมปังกันนะ เราจะเอามา1ก้อนนะคะ เราก็จะใช้ไม้นวดแป้งเนี่ยนะ รีดเขานะคะ ให้มีความเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ คือให้เขาเป็นทรงที่ยาวหน่อยนะคะ เหมือนเวลาเราทำขนมปังอันนั้นเลยขนมปังปอนนะคะ คือเดี๋ยวเราจะพับแบบนั้นแหละ เพื่อให้ชั้นเพื่อให้เนื้อด้านในของขนมปังแพของเราเนี่ยมีความเป็นชั้นเป็นชั้นหน่อยนะคะ เนี่ยนะพอเรารีดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบ เป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ อีกนิดนึงก็ได้ เนี่ยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับแบบนี้ค่ะ พับ ล่างพับบนมาตรงกลางแล้วก็พับล่างทบกลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ บีบข้างค่ะ ให้มัน ประกบกันนะคะ ให้เขาติดกันอะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับทางนะคะ ให้เป็นทางนี้ เสร็จแล้วเราก็รีดต่อค่ะ รีดให้เป็นทรงยาวเลยนะ พอได้ทรงยาวแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะ เราก็ม้วนเขา ลงมา เนี่ยนะคะ แล้วก็ จีบปิดข้างให้แน่น ด้านล่างด้วย ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะ เป็นอันใช้ได้แล้วเราก็จะเอาเขาไปพักเอาไว้ใน ถาดที่เราจะใส่นะคะ เนี่ยวางไว้ ตรงนี้ อันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยทั้ง9ก้อนแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปิดพลาสติกแรปพักเอาไว้จนกว่าเขาจะฟูขึ้นมาอีกเท่าตัวนะคะ ก็คืออาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขามาทาหน้าเราก็เตรียมอบกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็พักเขาไว้จน เขาฟูขึ้นมาแล้วก็เต็มถาดแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวตอนที่เอาไปอบเนี่ยเขาก็จะฟูมากกว่านี้อีกนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทาหน้าเขากัน หน้าของเขาเราจะทาด้วยนมข้นจืดผสมเนย แล้วก็ผสมกับกลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ นมข้นจืดกับเนยเราใช้อย่างละครึ่งๆเลยนะ อย่างอันเนี้ย25 ml นมข้นจืดนะ แล้วก็เนย 25 กรัมนะคะ แล้วก็เอามาละลายให้เขาเข้ากัน เอาไปตั้งไฟเข้าไมโครเวฟอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็เราจะใส่กลิ่นวานิลาไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเขามาทาบนหน้าขนมปังเลย แต่จริงๆแล้วส่วนตัวทาหน้าเนี่ย ใครจะทาก็ทาไม่ทาก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่เดี๋ยวทา ด้านหน้าเลย เนี่ยนะคะ ทาให้ทั่วๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าอบเลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้เวลา 25-30 นาทีประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านก็เสถียรไม่เท่ากัน ความร้อนอุณหภูมิคงที่ไม่เท่ากันเลยนะคะ ก็ลองสังเกตดูด้วยนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไฟบนเนี่ย ด้านบนเนี่ยเราจะเอาถาดมาปิดหน้าเขาหน่อยเพื่อไม่ให้สีของเขาเข้มเกินไปนะคะ สีหน้าของเขาเนี่ย แต่ว่าจะไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พอเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเขามาทาด้วยนมกับเนยที่เราทำเอาไว้ตอนแรกนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หน้าขนมปังมีความเงางามนะคะ แล้วก็มีความหอมฉ่ำเลยนะ นี่ก็ทาไปเลย ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็พักทิ้งเอาไว้รอให้เขามีความอุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของขนมปังแพของเราในวันนี้นะคะ ทำง่ายค่ะเพื่อนๆอาจจะต้องออกแรงแล้วก็ใช้เวลาในขั้นตอนของการนวดนิดหน่อย แต่รับรองเลยว่าผลที่ออกมามันทั้งเหนียวทั้งนุ่มทั้งหอมนะคะ อร่อยมากๆแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเสริมอะไรเลยนอกจากยีสต์นะคะ ที่สำคัญสูตรนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ นวดมือเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำขนมอยากจะลองทำขนมปังอ่ะแล้วยังไม่มีเครื่องตีไม่มีอุปกรณ์ที่มันครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะว่าเนื้อของเขาเป็นยังไงนะ นี่นะคะ คือมันเหนียวแล้วก็มันนุ่มมากๆเลยนะ อร่อยมาก ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงนะ ก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อะไรที่เราสามารถปรับปรุงได้เราก็จะปรับปรุงนะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ